เรื่อง แรงจูงใจนะคะ ในการอดอาหาร เรื่องของ ฝ่ายวิญญาณนะคะเนื้อหนังกับ พระวิญญาณต่อสู้กันยังไง นะคะในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ7เพราะว่าเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ด้วยสิ่งที่ตามองเห็น ในการอดอาหารนะคะได้มีคำเตือนว่า ถ้าหากเรามีแรงจูงใจที่ผิดนะเราก็จะไม่สามารถคาดหวังได้เลยค่ะว่าเราจะได้รับพระพรจากพระเจ้าถ้าหากว่าเรานั้นถืออดอาหารแต่ไม่ได้มีแรงจูงใจที่ถูกต้อง สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ มันไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ค่ะและเราก็จำเป็นจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้การมองเห็นฝ่ายวิญญาณของเรานั้น คมชัดขึ้น นะคะ การอดอาหาร มันคือการเปิดทางให้กับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ สามารถทำงาน ได้มากขึ้น นะคะ ข้าพเจ้าอยากจะอ้างถึงข้อคัมภีร์2ข้อแรก เอเฟซัส บทที่3ข้อ20แด่พระองค์ผู้ทรงสามารถกระทำให้เกินกว่าสิ่งใดๆที่เราทูลขอ หรือจินตนาการได้อย่างมากมาย ตามฤทธิอำนาจที่ทรงกระทำอยู่ในเรา ตอนแรกของข้อคัมภีร์นี้ได้กล่าวถึงแล้วว่า เราต้องการสิ่งที่มัน supernatural สิ่งที่เหนือธรรมชาติ เกินไปอย่างมากมาย เราไม่สามารถที่จะพอใจได้กับสิ่งที่ความสามารถและความพยายามของเราเองจะบรรลุได้เราต้องการสิ่งที่มันเกินธรรมชาติ แต่ว่าในส่วนที่2ของข้อคัมภีร์นี้ อาจารย์เปาโลชี้เห็นว่าความสามารถของพระเจ้าที่จะทำสิ่งที่เหนือเกินอย่างมากมายนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับฤทธิอำนาจของพระเจ้าที่ทำงานในเรา สิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำได้มันขึ้นอยู่กับขอบเขตของฤทธิอำนาจของพระเจ้าที่ทำงานในเรา มันไม่ได้รับประกันแต่มันขึ้นอยู่กับว่า เราน่ะอนุญาตไหม ให้ฤทธิอำนาจของพระเจ้าทำงานในเราค่ะ ฤทธิอำนาจของพระเจ้าที่ทำงานในเราคืออะไร ข้าพเจ้าคิดว่ามันคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นเอง ดังนั้นเพื่อที่จะได้รับสิ่งที่เหนือเกินไปเกินขึ้นไปนะคะเราจะต้องเปิดทางให้พระองค์ทำงานในเรา สิ่งที่พระเจ้าจะทรงกระทำได้มันก็ขึ้นอยู่กับขอบเขตที่พระวิญญาณจะสามารถทำงานได้จริงๆในกาลาเทียบทที่5ข้อ17นะคะ เพราะว่าธรรมชาติฝ่ายเนื้อหนัง ปรารถนาสิ่งที่มันขัดกับพระวิญญาณ แล้วพระวิญญาณก็ปรารถนาสิ่งที่ขัดกับธรรมชาติของฝ่ายเนื้อหนัง สิ่งเหล่านี้ เป็นศัตรูกัน เพื่อให้พวกท่านไม่อาจทำสิ่งที่อยากจะทำได้ นี่แหละค่ะ คือข้อความที่สำคัญมาก มีสองสิ่งนะคะที่ขัดแย้งกันเสมอมาก็คือ พระวิญญาณของพระเจ้า กับ ธรรมชาติเนื้อหนังของเรา คำว่าธรรมชาติเนื้อหนังในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงร่างกายทางกายภาพ แต่หมายถึง ธรรมชาติที่เราได้รับมาตั้งแต่เราเกิดพร้อมกับร่างกายนี้เลย ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วก็คือ ธรรมชาติของการเป็น ผู้กบฏ อย่างที่ข้าพเจ้าเคยกล่าวไปเมื่อก่อนหน้านี้ว่า มีผู้กบฏ อยู่ภายในมนุษย์เราทุกคน นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์เรียกว่า ธรรมชาติฝ่ายเนื้อหนัง มนุษย์ตัวเก่า ร่างกาย หรือร่างกายแห่งบาปค่ะ ธรรมชาติเก่าเนี่ยค่ะมีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับร่างกายทางกายภาพของเรา เพราะว่า มันอยู่ในความขัดแย้ง อย่างสิ้นเชิงกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้น ตราบใดที่ ธรรมชาติฝ่ายเนื้อหนังกำลังทำงานอยู่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่ได้ทำงาน และตราบใดที่พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำงานอยู่ ธรรมชาติฝ่ายเนื้อหนัง ก็หยุดทำงานค่ะ หากเราปรารถนาที่จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานอย่างเต็มที่ เราจำเป็นจะต้องหยุด ธรรมชาติเก่า จากการทำงานก่อน และข้าพเจ้าเชื่อว่า หนึ่งในวิธีการที่สามารถทำได้ หยุดมันได้ แม้ว่าจะมีวิธีอื่น เยอะแยะมากมายนะคะแต่หนึ่งวิธีที่มันได้ผลก็คือ การอดอาหาร การอดอาหารกับธรรมชาติเก่าว่า เจ้าน่ะหลีกไป วันนี้ ข้ากำลังเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ วันนี้จิตใจของข้า มุ่งไปหาพระเจ้า วันนี้ ข้าต้องการสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ปรารถนา วันนี้ ข้าเลือกข้างพระวิญญาณบริสุทธิ์ และต่อต้าน ธรรมชาติฝ่ายเนื้อหนังที่มันรักตนเอง และแสวงหาความพอใจส่วนตัวของข้าเอง ท่านเห็นไหมคะว่า เรามีสิทธิ์ ในการลงคะแนนตัดสิน ข้าพเจ้าเองก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกัน นี่คือสถานการณ์ พระวิญญาณอยู่อีกด้านหนึ่ง และธรรมชาติฝ่ายเนื้อหนังก็อยู่อีกด้านหนึ่ง ไม่ว่า เราจะลงคะแนนฝ่ายใด ฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ หากเราลงคะแนนให้กับธรรมชาติฝ่ายเนื้อหนัง ธรรมชาติฝ่ายเนื้อหนังก็จะชนะ หากเราลงคะแนนให้กับพระวิญญาณ พระวิญญาณก็จะชนะค่ะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นพระวิญญาณที่อ่อนโยน พระองค์ไม่บังคับเส้นทางของพระองค์ ในการเข้ามา แต่เรานี่แหละค่ะ จะต้องเปิดทางให้กับพระองค์เอง ให้เราเชิญ แล้วก็เรียกหาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราทำได้ก็คือการเชิญพระองค์มา เชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านเคยคิดถึงเรื่องนี้หรือเปล่า ข้าพเจ้าเริ่มฝึกฝนสิ่งนี้ในช่วงหลัง โดยใช้สองคำนี้ก็คือ เชิญและ ร้องเรียก ข้าพเจ้ากล่าวว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ พวกเราต้องการพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ยินดีต้อนรับพระองค์เสมอ ทุกสิ่งที่ทำให้พระองค์ขุ่นเคือง เราจะพยายามทิ้งไปเพราะเราต้องการพระองค์เรารู้ว่าเราต้องการพระองค์ พี่น้องคะ ข้อผิดพลาด ของคริสตจักรและอิสราเอลก็คือ ข้าพเจ้าเชื่อว่า ข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของคริสตจักรก็คือ การพยายาม ดำเนินทุกอย่าง โดยไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ และนี่คือข้อผิดพลาด ครั้งใหญ่ ของชนชาติหนึ่งก็คืออิสราเอลค่ะ ท่านทราบหรือไม่พวกเขาใช้เวลานานถึง19ศตวรรษ เพื่อจะค้นพบว่า มันไม่ได้ผลเลย นั่นเป็นเวลาที่ยาวนานมาก แต่พระธรรมเอเสเคียลบทที่36ซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะฟื้นฟูอิสราเอล พระองค์ตรัสว่า เราจะใส่วิญญาณของเราไว้ในเจ้า แล้วเจ้า จะรักษากฎของเรา ทางเดียวค่ะที่เราจะสามารถรักษากฎเกณฑ์พระเจ้าได้ ก็คือ การมีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในเราเท่านั้น การพยายามทำสิ่งนี้ด้วยกำลัง หรือด้วยการเคร่งกฎเกณฑ์เคร่งศาสนาของเรานั้นมีแต่จะล้มเหลวอย่างแน่นอน โดยพื้นฐานแล้วนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นพระองค์ทรงรอคอย ที่จะได้รับการเชิญให้เข้ามาค่ะ ข้าพเจ้าคิดว่า ข้าพเจ้าเคยยกตัวอย่างนี้มาแล้วแต่มันผุดขึ้นมาในความคิดอย่างชัดเจน เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างพระคุณและการงาน หรือการถูกทำให้ชอบธรรมด้วยการรักษากฎ และการถูกทำให้ชอบธรรมด้วยพระคุณ กฎบัญญัติสมบูรณ์แบบ เป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างยิ่งหากเรารักษากฎได้ เราก็ชอบธรรมหรือสมบูรณ์แบบ แต่เรา ก็ไม่ได้จำเป็น ที่จะต้องการพระคุณถ้าเราทำด้วยตัวเองได้จริงไหมคะ และไม่มีใครเลยค่ะ ที่เคยรักษากฎได้อย่างสมบูรณ์แบบ กฎบัญญัตินั้น มันเหมือนแผนที่ มันเป็นแผนที่ที่สมบูรณ์แบบที่จะบอกว่า หากคุณเริ่มที่นี่และไปที่นั่น คุณจะเข้าสู่สวรรค์ได้ แค่ทำตามแผนที่ แต่มนุษย์ในธรรมชาติบาปของเราที่มักจะ ต้องการทำสิ่งต่างๆโดยที่ไม่พึ่งพาพระเจ้าจะพูดว่า ได้เลย ให้แผนที่กับฉันมา แล้วฉันจะเริ่มเดินทางเอง แรกเริ่มทุกอย่างดูเหมือนง่ายแต่ไม่นานค่ะ ดวงอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้า ท้องฟ้าก็จะมืดลง และฝนก็จะเริ่มตก แล้วคุณน่ะก็จะพบตัวเองว่าอยู่บนขอบหน้าผา และก็ไม่รู้ว่า กำลังหันหน้าไปในทางไหน ทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกหรือตะวันตกกันแน่ แล้วคุณก็จะร้องออกมาว่าพระเจ้าช่วยลูกด้วยลูกต้องการพระองค์ลูกไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังตนเอง จากนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเสด็จมาแล้วก็จะกล่าวว่าแล้วคุณก็จะกล่าวว่า พระวิญญาณยินดีต้อนรับขอบพระคุณที่พระองค์เสด็จมา ลูกต้องการพระองค์นี่คือแผนที่พระองค์นำทางเถิด นะครับนะคะ แล้วพระวิญญาณก็จะตอบว่าขอบคุณนะ แต่เราไม่ต้องการแผนที่ เรารู้ทางอยู่แล้วลูกเอ๋ย จากนั้น อากาศก็เริ่มปลอดโปร่งพระวิญญาณก็จับมือกับคุณและนำคุณกลับไปยังเส้นทางที่มันถูกต้อง ทางราบรื่นอีกครั้ง ดวงอาทิตย์ส่องแสงสดใส แต่แป๊บหนึ่งหลังจากนั้นไม่นาน คุณเนี่ยก็จะพูดว่า คุณรู้ไหม จริงๆแล้วเนี่ย ฉันคิดว่าฉันสามารถทำมันเองได้ นี่แหละ พี่น้อง นี่คือ ประวัติศาสตร์ของวิญญาณศาสนา แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะกล่าวว่าโอเค ถ้าคุณคิดแบบนั้น ก็ทำต่อไปเถอะถ้าลูกคิดแบบนั้นนะก็ทำต่อไปเถอะแต่ก็แค่เรียก พระวิญญาณเมื่อเจ้าต้องการ หรือเจ้าตกลงไปที่ก้นหน้าผาอีกครั้ง จริงๆแล้วนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นความเชื่อไหน ในนิกายไหน นะคะ ธรรมชาติของมนุษย์ภายในนั้นไม่ต่างกัน เรามักจะลังเลเสมอที่จะพึ่งพาพระวิญญาณของพระเจ้า เรานี่แหละ มักจะเลือกวิธีอื่นแทน ข้าพเจ้าใช้เวลามากมายกับคนยิวที่หมายถึงอาจารย์เดริกนะคะ สิ่งสุดท้ายที่พวกเขายินดีทำก็คือการยอมรับว่าพวกเขาต้องการพระเจ้า นี่ไม่ได้หมายถึงคนยิวทั้งหมดแต่ลองคิดดูนะคะว่า พระเจ้าได้ทรงทำปาฏิหาริย์แล้วปาฏิหาริย์เล่าให้แก่คนอิสราเอลมากกว่า30ปีแต่พวกเขาก็ยังไม่ได้ดำเนินทางในเส้นทางพระองค์ พวกเขายังพยายามต่อสู้ด้วยกำลังของตนเองพระเจ้าทรงทำเพียงพอที่ช่วยพวกเขาไม่ให้ตกลงไปที่ก้นหน้าผาค่ะ คุณอาจจะคิดว่า มันก็เป็นเรื่องของพวกยิวมั้ง แต่เชื่อเถอะค่ะ ธรรมชาติของมนุษย์ ส่วนลึกภายในเหมือนกันหมดแหละค่ะ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องคะ พึ่งพาพระเจ้ากันเถอะค่ะนะคะ ให้ความต้องการเนื้อหนังของเรานั้นมันถูกจัดการอย่างน้อยก็เริ่มต้นด้วยการอดอาหารนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ